สวัสดีครับ ปงวินครับ วันนี้ครับเครื่องนวดข้าวนะครับ ตัวนี้ขนาด3ฟุตนะครับ ก็ เจอกันอีกแล้วครับ หมายถึง ลูกค้า ชอบรุ่นนี้อีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ ตัวสั้นสาขนาดห้องนวดความกว้างแค่3ฟุตนะครับ ก็ถือว่า ลูกค้าชอบที่จะอยากได้สายพานลำเลียงนะครับ ก็ประกอบติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าตัดด้วยแคสซีสีส้มนะครับ ลูกค้าจะไปใส่ MU นะครับ ก็โครงสร้างอะไรทำไมก็จะทำให้ดูใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูล้อข้างๆนะครับ อันนี้เป็นตัวประกอบใหม่นะครับ เหล็กใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูกว้างนะครับ ก็กว้างตามลักษณะริมล้อนี่ก็เอาร่วมๆ1.80 เมตรนู่นแหละครับตามริมรถเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็เอากว้างไว้ เพราะว่า จะไปใช้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นดอยนะครับ ก็ จะรู้สึกว่า จะต้องเผื่อความกว้างไว้ให้มันมี ขนาดที่ ไปมาสะดวกนะครับ เพราะถ้าแคบๆนี่ไปในพื้นที่ที่ลาดชันหรือเอียงอะไรพวกนี้ก็จะ อันตรายนะครับ ก็เลย ทำรูปแบบให้มัน ดูกระชับใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็ให้ดูโครงสร้างคร่าวๆรอบตัวนะครับ ก็ดูสวยครับ เพราะว่าสีฟ้าตัดแคสซีสีส้มนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีคอลากยาวให้นะครับ คอลากยาวให้ก็จะ เสียบ ยอยปั่น PTO นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ในระดับที่มันพอดีนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ขนาด3ฟุตนะครับ เราก็เกาะตรงนี้นะครับ ชนข้างในเลยครับ เพราะว่า3ฟุตสเปค3ฟุตเนี่ยก็คือ นะครับ อันนี้นี่ตัวสีดำๆเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ย นะครับ3ฟุต นะครับ ให้ลูกค้าดูกันแบบ คือ3ก็คือ3ฟุตนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเดินเครื่องหน่อยครับ ตอนนี้จะเป็นระบบสายพานลำเลียงนะครับ เดินเครื่องเพราะระบบใช้เฟือง ก็จะมี เสียงดังนิดนึงนะครับ แต่เป็นเสียงดังของในระบบในการทำงานของมันเองเพราะเฟืองมันจะขับกัน นะครับ ก็ ดูสายพานขึ้น นะครับ ดูสายพานขึ้นอะไรทำไมก็ นะครับ วิ่งขึ้นอยู่ในระดับของมัน เดี๋ยวเร่งเครื่องนิดนึง นะครับ เนี่ยรอบเร็วนะครับ เมื่อกี้รอบเดินเบา อันนี้รอบทำงานจริงนะครับ โอ้เนี่ยเสียงลมมาเลยครับ เห็นไหมครับ ก็ให้ดู ถึงรูปแบบในการทำงานจริงนะครับ นั่นแหละครับ โอ้ ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องลมครับ ลมมันดังเข้าหูเลยอ่ะ เนี่ยครับ นู่นครับปลายไม้นู่น ลมไหวๆครับ ก็ นะครับให้ดูถึงรูปแบบนะครับทำงานได้จริงครับ นะครับทดสอบทดอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับแล้วเราเดี๋ยวจะได้เอาไปส่งมอบลูกค้านะครับ ก็นะครับตอนนี้เราก็เทสระบบให้ดู รูปแบบ ก็ สนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเพราะว่ายังไงก็เดี๋ยว จะให้ดูวิธีเก็บนะครับ เก็บสายพานลำเลียง นะครับเอาเร็วเก็บสายพานลำเลียงเร็ว นะครับวิธีเก็บก็จะง่ายนะครับ พวกถาดกระบะต่างๆอะไรตรงนี้เราก็ จะใช้คนนิดนึงนะครับอันนี้ผมจะใช้รูปแบบการล็อกนะครับล็อกแบบ เป็นน็อตนะครับ มันจะมีตัวค้ำให้นะครับ กด ง้างลงมา
เกี่ยวกันเอาออกมาเลย เอาออกมาเลย ดึงออก
นะครับแล้วก็หมุนลงหมุนลงนะครับหมุนลงนั่นแหละครับ หมุนลงแล้วก็จะลงตัวล็อกของมันพอดีนะครับ แล้วก็จะวางบนช่อง นะครับจะมีช่องให้ของมันนะครับ ก็มันจะอยู่ข้างรถอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะอยู่ข้างรถก็ไม่เกินล้อนะครับเพราะว่าสังเกตดูจะอยู่ลายๆล้อพอดี นะครับเพราะว่าเราไปก็คือล้อหน้าขับเคลื่อนไปข้างๆก็ไม่มีปัญหานะครับขอบคุณนะครับ